วันนี้คู่แรกครับแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์กับภูผาต้า1,000%รุ่นพิมพ์นิยมเลยครับ102 ปอนด์
เอาละครับเริ่มยกที่3มาได้นะครับเริ่มจะเปิดเกมใส่กันเต็มตัวแล้วนะครับในช่วงพักยกภูผานี่มียาฉีดมาแล้ว 30,000 บาทนะครับเอาละครับมาเดินขยับเข้าไป แลมโบจิ๋วก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายโต้คืนแต่เปิดเกมเจาะยางเอาต่างฝ่ายต่างโดนนะครับดูว่าใครจะโดนเจ็บใครจะทนไหวไม่ไหวนะครับคู่นี้พอออกอาวุธแลกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วครับ
ของใครโดยของใครจะจ่าก่อนกันเท่านั้นเองครับแต่ตอนนี้อยู่วงใน พยายามกดลงมาแหมตีไม่ได้ กรรมการจับแยกก่อนครับ ถีบนำไปก่อนครับภูผาพยายามดักศอกมาครับแล้วก็ถีบไว้ครับแรมโบ้จิ๋ว หมัดซ้ายเอาไม่โดนโต้คืนด้วยซ้ายครับแทงเข่าซ้ายไปพยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับส่วนอีกคนพยายามแบบล็อกแขนเอาไว้ครับ ขึ้นบนได้ขวางเอาไว้ตีได้ไม่ได้แต่งตัวอยู่ตีเข่าซ้ายโต้คืนด้วยซ้าย
โอ้โหนี่ครับมาชุดนี้แหละครับชุดยอดไอแอดครับบอกพิมพ์นิยมครับหัวแถวเบอร์ต้นๆก็นี่ครับมาอยู่ในเครือข่ายเพชรยินดีหนุ่มโบ๊ทเจรไนขึ้นมานี่โอ้โหมวยเอกชุดนี้ขึ้นมาเป็นแผงเลยครับเอ้าภูผาติดเข้าไปโอ้แต่ว่าแลมโบ้จิ๋วมาสกัดขวาหน้าไว้อยู่ครับตอนนี้
ดูว่าเริ่มจะแรงขึ้นมานะครับภูผาแต่ละเม็ดที่ออกนี่หนักๆเนื้อๆทั้งนั้นนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดมาดูว่าวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำในแรมโบ้จิ๋วก็คอยไล่แขนนะครับหมุนเอาไว้แล้วก็ตีโต้ด้วยตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
พยายามชนพยายามหายใจลดต้นคอครับภูผาแต่ว่าแรมโบ้จิ๋วยังดักโต้ได้สวยๆครับสับเข้าไป วงในใครเสียบใครครับใครเสียบใครครับจังหวะนี้ ตีมาภูผา แรมโบ้จิ๋วก็ตีคืนตีเข่าขวาครับ พยายามป้ายหน้าหักคอมาแทงเข่าซ้าย นี่ครับแข้งขวาของแรมโบ้จิ๋วภูผาบดต่อเบียดต่อเจอศอกเตะขวาคืน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับมายกสี่กลางยกโอ้โหใส่กันมาแบบนี้เลยครับ ติดเชือกไปหน่อยกรรมการบอกมาว่ากันต่อกลางเวทีไม่สนแล้วครับภูผามายิ่งชกเครื่องยิ่งติดยิ่งชกยิ่งเครื่องยิ่งติดแต่ว่านี่โอ้โหซ้ายแล้วโบจิ๋ว
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าดวลกันไฟแลบนะครับแบบนี้นะครับออกอาวุธทันกันจริงๆมวยคู่นี้ภูผาชนตลอดมีแข้งมีหมัดแล้วก็จับปล้ำในแรมโบ้จิ๋วก็มีแข้งซ้ายโต้คืนแต่ละดอกนี่ก็เนื้อเนื้อทั้งนั้นแหละครับมาดูกันที่วงในในจังหวะการเบียดการปล้ำนะครับอยู่ที่ใครจะไล่แขนใครจะตีได้ดีกว่ากันแต่ตอนนี้ดูว่าโอ้แรมโบ้จิ๋วนี่ไม่ปะทะในแล้วนะครับมีวงนอกนี่ซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ออกเป็นชุดออกได้สวยครับ
โอ้โหซ้ายของแกครับทำพิษแล้วครับเตะสีข้างแดงเลยนะครับ คู่แรกเปิดศักราชกระต่ายทองปี66เปิดหัวแบบนี้เลยครับ เดินเข้าไปภูผาแรมโบ้จิ๋วก็พยายามโต้ครับ เตะซ้ายจิ้มซ้ายโต้เอาไว้แล้วตั้งกำแพงขวางตีได้ไม่ได้ครับ
โอ้โหกรรมการแยกว่ากันต่อกลางเวทีไม่สนครับภูผานี่ครับอยู่ในทรงตัวเองเดินเปิดเกมโอ้โหแต่ว่าดูมาแลมโบ้จิ๋ว มาตีไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมาก่อน
เบียดเข้าไปสับศอกปล้ำในเอาหยุดไม่ได้โดนท้องอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับแรมโบ้จิ๋วภูผานี่ยิ่งแรงครับโอ้โหยาฉีดก็เยอะด้วยดูนะครับเวลาอีก2 นาทีนะครับจะเร่งผ่านไม่ผ่านครับ
ลุยอย่างเดียวครับยังไม่ยอมอย่างเดียว ต่อยหมัดเข้าไปก่อนนะครับ ตีเข่าขวาไปตียังที่ว่าแรมโบ้จิ๋วที่ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ เดินต่อลุยต่อครับภูผา ศอกครับ ปักเข้าไปก่อน แหมแล้วจังหวะนี้โดนกอดเก็บเอาไว้ครับ
แต่ว่าอย่าลืมครับ 300,000 300,000 เงินรางวัลอัดฉีดนี่ครับมาถ้าทำได้นี่มาประเดิมศักราชใหม่สุดสวยสวยงามเลยครับภูผาโอ้แต่ว่าแลมโบ้จิ๋วมาแกประเภทหาตัวจับยากเหมือนกันดูครับแหมแป๊บโอ้ย
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับมาชกในเกมตั้งรับมีแข้งซ้ายนะคอยสกัดเอาไว้พอเข้าในนี่ล็อกเลยนะครับไม่ให้ภูผานั้นต่อยหมัดฟันศอกปล้ำในได้ถนัดนะครับแต่ว่ายังคงเดินตลอดภูผาเอาขยับเข้าไปลำตัวทิ่มลำตัวพอทิ่มปั๊บนี่ แรมโบ้จิ๋วก็ล็อกเอาไว้ พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่ถือว่าทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ครับโอ้กรรมการชูมือให้ไฟแดงครับแลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์ครับ โอ้วันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับชนะคะแนนภูผาต้า 1000% ไปนะครับ เดินทางมาถึงศึกมวยมันสนั่นเมืองในคู่ที่2ครับไฟแดงนำโทน MC77 ฝ่ายน้ำเงินเสือพยัคฆ์สิทธิ์ป่าเดิมนะครับพิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์
ยังออกมาเปิดเกมเหมือนเดิมนำโทน เบียดเข้าไป ปล้ำในตีเข่านะครับเสือพยัคฆ์นี่วันนี้มานิ่งมาอาวุธมวยก็จุกจิกด้วยนะครับมีศอกคอยดักเอาไว้วงในก็ไล่แขนแล้วก็ตีโต้วงนอกก็มีแข้งออกสวยๆนะครับแต่ตอนนี้มาดูกันที่วงในเริ่มจะเบียดเริ่มจะปล้ำในตีได้เจ็บๆแล้วเหมือนกันนะครับนำโทนก็อยู่ที่ว่าเสือพยัคฆ์จะไล่แขนขวางได้ขนาดไหนนะครับยุบยนนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันครับ
โอ้สำคัญเลยครับตรงนี้ครับ ตอนนี้จุกจิกฝีมือครับแต่ว่ายืดเยื้อไปแล้วน้ำมันในถังเป็นแบบไหนแข้งขวาดักไว้ก่อนเสือพยัคฆ์สับเข้าไปครับนำโทนแทงเข่าขวา เสือพยัคฆ์ก็พยายามป้ายหน้าขวางหน้านำโทนไม่สนใจครับเอาตีมาก็ตีคืนครับเสียบไป เข่าขวาของนำโทน ตีเข่าขวาครับเสือพยัคฆ์
อ่ะนี่ครับมาถึงช่วงกลางยกที่3ว่านี่ครับมาติดเข้าไปชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับนำโทนแต่ว่านี่ครับโอ้โห ว่าฝ่าดงแข้งเข้าไปก่อนว่าน้ำเงินเสือพยัคฆ์แกดูแบบประเภทอ่อนนอกแข็งในแล้วครับดูครับ
เรียกว่าโต้คืนแต่ละเม็ดทั้งแข้งทั้งเข่านั้นเนื้อเน้นเน้นทั้งนั้นนะครับ นำโทนเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่าก็เจอลูกขวางลูกกดแขนไล่แขน เอาละครับยกนี้ดูว่า เสือพยัคฆ์นะครับมีจังหวะออกแข้งแล้วก็ดักสับศอกได้สวยๆนำโทนไม่สนปล้ำในเสือพยัคฆ์ก็ไล่แขนสู้ด้วยแล้วก็เริ่มจะเด้งตีได้เหมือนกันดวลเข่ากันแล้วครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่แพ้แน่นะครับคู่นี้แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยโอ้โห เกมนี่เร้าใจเหลือเกินนะครับเสือพยัคฆ์นี่ได้เหลี่ยมบิดและแนวนำโทนนี่ล้มกิ้งลงไปครับ
ตามใบสั่งเลยครับเสือพยัคฆ์ครับ สาดแข้งสับศอกครับตอนพักยกใบสั่งมาแบบนั้นนำโทนก็ลุยต่อครับอาศัยลูกแข็งแรงเบียดเข้าไปแทงเข่าขวาแทงขวาเสือพยัคฆ์ก็แทงคืนครับ แยกมาก่อนครับจังหวะนี้ แผลเดิมครับเลือดยังไหลเป็นทาง
โอ้โห ว่านี่ครับ อ้าวไม่สนติดเข้าไปหาเรื่องอย่างเดียวนำโทน เสือพยัคฆ์มาดู กรรมการสายันบอกติดมุมมันติดมุมแกแยกออกมาก่อนนี่ครับ เสือพยัคฆ์เดี๋ยวดูครับแกรอดักโอ้ยหลุด
ดูจังหวะนะครับการไล่แขนวงในเสือพยัคฆ์เริ่มจะเด้งตีได้สวยๆแต่นำโทนนั้นถึงตัวตลอดพอจับได้นี่ก็ล็อกตีเด้งตีได้เจ็บๆเหมือนกันโอ้โหเกมการชกยังถือว่าเร้าใจนะครับยังมองไม่ออกจริงๆนะครับมวยคู่นี้
ชิงดำชิงดำชิงกันทำครับเอาแข้งขวาเสือพยัคฆ์นำโทนลุยเข้ามาลุยเข้ามา แทงไม่แทงครับแทงเข่าขวาไปข้างบนก็โดนป้ายหน้าขวางหน้าไว้แทงมาก็แทงคืนครับ ต่างคนต่างตี
โอ้โหเอาละสิครับ มาตอนนี้ดูครับ สถานการณ์นี่มันออกได้ทุกหน้าเลยครับตอนนี้ โอ้โหเอาเดี๋ยวต้องดูครับมาอยู่ที่นำโทนครับมายังอยู่ในทรงของตัวเองเดินเปิดเกมตีเข้าไปนำโทนโอ้เสือพยัคฆ์ มาในแกก็โต้ตลอดเหมือนกัน
เสือพยัคฆ์นี่จังหวะวงนอกฝีมือนะครับออกแข้งได้สวยๆในก็มีคอยขวางคอยแทงนำโทนเบียดเข้าไปขยับเข้าไปจับปล้ำในเสือพยัคฆ์ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้เลยนะครับแล้วก็หมุนออกข้างไม่ปะทะด้วยไม่ยอมให้นำโทนนะเข้าถึงตัวง่ายๆแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
อีกคนพยายามเดินลุยครับ อีกคนพยายามตีหัวเข้าบ้านแทงเข่าซ้ายไปโต้ขึ้นด้วยเข่าครับ โต้ทุกดอกเถียงทุกดอก เอาอีกหน่อยนำโทนเดิน ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับวงในแทง แล้วเนี่ยครับแม่จังหวะจะแทงครับ แกยกกำแพงมาตั้งขวางเอาไว้ครับเสือพยัคฆ์
อ่ะนี่ครับแม่ไม่เป็นไรครึ่งโอ้ยศอกมาดีที่ไม่โดนนะครับ ตีเข้าไปโอ้ดูครับแม่รวบไว้ไม่อยากให้นำโทนได้ตีถนัดถนัดแล้วครับ อ่ะ เดินเดินต่อนำโทษมาเวลายังมีครับยังคู่ขี้อยู่นะครับตอนนี้
เอาละครับนำโทนพยายามจะเบียดจะปล้ำในเร่งเป็นการใหญ่เหมือนกันเสือพยัคฆ์พอไล่แขนแล้วก็จะแทงสู้โอ้โหสถานการณ์ยังถือว่าบีบหัวใจจริงๆนะครับมาถึงตอนนี้นี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนแล้วครับดูนะครับต่างฝ่ายต่างจับมั่นใจหรือเปล่านะครับในช่วงปลายยกนะครับ
ใบสุดท้ายใบสุดท้าย โอ้โหไปที่น้ำเงินครับ เสือพยัคฆ์สิทธิ์ป๋าเดิมครับ วันนี้มาพลิกไม่รู้กี่ตลบเลยครับคู่ที่2วันนี้เฉือนชนะคะแนนนำโทน MC77 ไปครับ นี่ครับรองคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้นะครับฝ่ายแดงประตักนินซินบีมวยไทยฝ่ายน้ำเงินเพชรสวนจันทร์สอชัยเจริญครับ121 ปอนด์มาบูกับบุญบูกับบุญมาใครน็อกใครเดี๋ยวดูครับน้ำเงินนี่ก็ไม่ธรรมดาครับแกรอดักอยู่นะครับ โอ้โหแต่ว่าชวนทะเลาะเปิดเกมมาเกียร์ถอยไม่มีก็ไฟแดงครับเจ้าประตักนิน
คู่นี้ไม่อยากให้แฟนมวยนี่กระพริบตาเลยนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ใจถึงครับกล้าแลกกล้าบวกด้วยกันทั้งคู่ครับประตักนินนี่เกียร์ถอยแกไม่มีอยู่แล้วนะครับสไตล์แบบนี้ครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับเพชรสวนจันทร์ตั้งป้อมครับแต่ว่ากาดไม่ตกครับรู้ดีแหละครับว่าประตักนินนี่หมัดกันหนักสายหน้าก็ดีไปเรื่อยครับประตักนินพยายามจะตัดเวทีให้แคบโอ้โหกว่าจะถึงตัวโดนไปก่อนครับ
โอ้โหเพชรสวนจันทร์ออกเรื่อยเลยมีหมัดหน้ารบกวนด้วยตักนินนะครับรถไม่ยอมไม่ได้ทำเกียร์ถอยหลังมีแต่เกียร์บูลูกเดียวเอาตักนินบูอย่างเดียวสั้นเอาสั้นกว่าลุยเลยลุยเลย1
โอ้โห
2เอาซ้ายไปเพชรสวนจันทร์เอามาดิมาเอาขวาไปไปตักนินเอาหมัดมา1 2 3โอ้โหตามเป็นยาตำราหลวงเลย
โอ้โหนี่ครับคู่รองนี่คู่รองครับโอ้โห ดูครับมาอย่างที่บอกไว้ครับมวยเก่งจากภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่แดงสุราษฎร์ธานีน้ำเงินนครศรีธรรมราชครับโอ้โหเอากรรมการธงชัยแกะแยกออกมาก่อน
โอ้โหวันนี้3คู่ครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับไม่สร้างความผิดหวังเลยครับไม่รู้ว่าใครแพ้ชนะแต่โอ้โหต่อยท้องครับ อย่าตัวแข็งเน้นท้องครับเอ้าซ้ายไปนี่ครับบวกโอ้ยหล่นเลยครับมานี่แหละครับหล่นเลยครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ กรรมการ ไม่ให้ชกต่อเลยนะครับประสาทการทรงตัวไม่ทำงานนะครับโอ้โหเดี๋ยวขอดูภาพช้าอีกนิดนึงโอ้โหมารวดเร็วมากเลยนี่แหละครับรับไปเลยทีเดียวสร้อยคออีกหนึ่งเส้นไม่ได้เกี่ยวกับค่าตัวนะนี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนั้นนี่แหละยกนี้แค่ยก3นะครับโอ้โหเท่ระเบิดเลยประตักนี้นะครับซินบีมวยไทยเดี๋ยวขอดูภาพช้าอีกนิดนึงนี่แหละครับมาดูลูกไหนเดินนี่เพชรสวนจันทร์เตะไปเตะไปฟันเลยนะครับโอ้โหรามาสูรขว้างขวานทีเดียวเลยโอ้โหเต็มเลยดูโหนกแก้มโหนกแก้มดูสิเปิ๊บเปิ๊บใกล้ๆนะครับ ขว้างเลยนะครับโอ้โห เกือบกกหูว่างั้นเถอะสมองอย่างเดียวเลยด้านบนนี่นะครับมาดูดิดูเด็กอะไรนี่ดูดิผมสั้นๆนี่ ปังเลยทีเดียวนะครับโอ้โหประสาทการทรงตัวหลุดเลยอ่ะล้มไปเลยนะครับโอ้โห สุดๆจริงๆนี่แหละครับมาดของผู้ชนะ
นี่มาดูมวยเอกในยุคปัจจุบันบ้างครับคู่เอกนำรายการครับ ไฟแดงพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธ ฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฬสินธุ์ส.ชัยเจริญครับพิกัดน้ำหนักที่ไฟแดงต่อให้1ปอนด์นะครับไฟแดง119ฝ่ายน้ำเงิน120ปอนด์ คู่นี้ดาร์บี้แมตช์ภาคใต้อีก1คู่ครับไฟแดงปัตตานีครับน้ำเงินนครศรีธรรมราชนี่ครับ เป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่แล้วครับเพราะฉะนั้นสนุกแน่ครับคู่นี้ โอ้โหนี่ครับ ปิดเข้าไปครับไฟน้ำเงินเจ้าเพชรกาฬสินธุ์โอ้ยแต่ว่าพลังหนุ่มดูหาวงใน ตีได้ไหม เหน็บไปหนึ่งทีครับเพชรกาฬสินธุ์กรรมการอรัญนุชกลางแยกออกมาก่อนครับ
แกตื้อไปเรื่อยเลยนะครับเพชรกาฬสินธุ์ครับ เช้าถึงเย็นถึงครับมีหมัดแย็บคืนมาครับพลังหนุ่ม มีแยกเคียวขู่ด้วยนะครับ ชิงกันออกซ้ายแข้งไปครับยกบังไว้ได้ครับพลังหนุ่ม คู่ขี้เลยครับไม่มีของฟรีครับ
เอาโอ้โห ดีนะยังถูกเอาฝ่ายแดงพลังหนุ่มนะครับน้ำเงินเพชรกาฬสินธุ์ เพชรกาฬสินธุ์นี่หาเรื่องอย่างเดียวเอาซ้ายไปซ้ายไปไม่เข้าพลังหนุ่มแกรอดักเอาซ้ายไม่ชักวืดวาดวืดวาดนะครับเพชรกาฬสินธุ์เอาต่อยไม่เข้าพลังหนุ่มแทงมาจับแทงอีกดอกหนึ่ง หลักมีหลักนะครับมีหมัดหน้ารบกวนไว้อีกนี่แหละครับกระแทกมาเอาซ้ายไปเพชรกาฬสินธุ์พลังหนุ่มเอาตีได้ไหมเทกระจาดเลยตีไม่ได้ก็เททิ้งว่างั้นเถอะ
โอ้โหดูครับ นี่ครับติดเข้าไปเพชรกาฬสินธุ์พลังหนุ่มเดี๋ยวดูครับ ซ้ายไปทีหนึ่ง ถีบสกัดไว้เจ้าเพชรกาฬสินธุ์
ในช่วงปลายท้ายยก3นะครับเหลืออีก20วิครับ กว่าจะเข้าไปนี่ต้องเป็นนักลงทุนก่อนนะครับเพชรกาฬสินธุ์เพราะว่าช่วงชกโอ้ยเสียเปรียบหน่อยแต่ว่าลูกตื้อลูกสู้นี่หายห่วงหัวจิตหัวใจจากส.ชัยเจริญโอ้หมัดครับเอาโอ้ยโดนปลายคางล่นเลยครับ
โอ้โห
ล่นเลยครับโดนปลายคางครับยุติการชกแล้วครับยก3
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ เป็นไปได้นะเนี่ยโอ้โหขนาดปลายเท้านะ โอ้โหพลังหนุ่มนะครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้โหเป็นไปได้ยังไงน้องบอล ฤาษีมาแล้วอะ
วันนี้ ครับ
ฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไง ลองคิดดูทีเนี่ย
โอ้โหดูครับ
โอ้โหเอาเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีหนึ่งโอ้โหต่อยกันมาดีๆนะครับขอดูภาพช้าอีกนิดนะครับนี่แหละครับฝ่ายแดงพลังหนุ่มขวาไป เพชรกาฬสินธุ์ไล่เข้ามานะครับ ปังปังต่อยไปก่อนนะครับเพชรกาฬสินธุ์อ้าวพลังหนุ่ม ซ้ายลูกนี้นะครับปลายคางเลยโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไงลองคิดดูที่ปลายเท้าแท้ๆเลยนะครับ
ครับ โอ้โหดูครับ
ดูดิน้องบอลเห็นไหม
ทำเขาได้ก่อนด้วยเขามีจิ้มหมัดสวยๆนี่ครับโอ้โห
โอ้โหนี่แหละปลายเท้าปลายเท้า